ก็ <coughs> สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ สิบเอ็ด วันพุธก็คือ วันนี้นะครับ ก็ นะครับอันอื่นนะครับก็ มาดูนะครับ สถิติการเดิน ของตัวเลขนะครับ ทั้งสามสูตรนะครับมาเริ่มเดินพร้อมกันตั้งแต่งวด สองเจ็ด หกสี่ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับเอาสูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สองนะครับคำนวณได้ตัวเลขตัวไหนเอามันมาจับคู่นะครับเช่น งวดนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้เจ็ดแปดเก้า สูตรที่สองคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับก็เอามาจับคู่ นะครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ แปด หนึ่งเอ่อแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม นะครับ ก็ได้ ออกมา สิบสองชุดนะครับ พอได้ออกมาสิบสองชุดเสร็จนะครับก็ สเต็ปต่อไปก็คือเอาสูตรที่สามนะครับ มาคัดเลขอีกทีหนึ่งก็คือ คำนวณได้เจ็ดนะครับแล้วก็มาดูนะครับ แถวที่เจ็ด เจ็ดก็คือตรงนี้ แปด ก็คือแถวนี้ นะครับ งวดนี้ นะครับก็คือเด่นแปดชุดนี้นะครับ ผลออก สองเจ็ด หกสี่ ก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ มาที่สองเจ็ด ชุดเน้นนะครับวิ่งเลขวิ่งก็คือติดเลขเจ็ดนะครับ หลักร้อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จับคู่ ออกมาได้สิบสองชุด เลขวิ่งหก แถวนี้ เลขวิ่งเจ็ด แถวนี้ นะครับผลออก ศูนย์หกศูนย์ห้านะครับเข้ามาที่ ตรงนี้ นะครับ มาบนล่างนะครับ ศูนย์หกศูนย์ห้า เลขวิ่ง ก็มาที่เลข หก ครับต่อมาก็ จับคู่ สิบสองชุด เลขวิ่งคือห้ากับหกนะครับ ห้าแถวนี้ หกแถวนี้ ผลออกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ก็มาที่ ชุดนี้ ห้าเจ็ด ชุดเน้นนะครับ วิ่งเลขวิ่งก็คือ เลขห้าหลักสิบ ต่อมานะครับ จับคู่ สิบสองชุด เลขวิ่งคือ แปดกับเก้า นะครับ แปด เก้า ผลออก สองแปดสี่หก ก็คือ ชุดนี้นะครับ สองแปด เลขวิ่งก็คือ ติดที่เลขแปด หลักร้อย ต่อมาก็จับคู่ ได้สิบสองชุด เลขวิ่งคือแปดกับเก้านะครับ เด่นแปดชุด ออกเจ็ด สามสามเก้า ก็คือตรงนี้งวดที่แล้วนะครับมาที่ ชุดเน้นก็คือ เก้าสาม เลขวิ่ง มาที่เลขเก้าหลัก หน่วยนะครับอันนี้คือ สถิติการเดินของตัวเลขนะครับเดินได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดติดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่หกนะครับวันที่สิบเอ็ด วันพุธก็คือวันนี้นะครับ วิธีการ วิธีการคำนวณนะครับก็จะมาเริ่มจากสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับก็ ตำแหน่งที่ใช้ก็คือตรงนี้ นะครับ เจ็ดบวกเก้า นะครับสูตรที่หนึ่งก็คือตรงนี้ เจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสิบหก สิบหกมันก็คือหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด สูตรแรกก็คือได้หก เจ็ด แปดตรงนี้นะครับหก เจ็ด แปด ต่อไปนะครับก็คือ สูตรที่ สองนะครับ สูตรที่สอง ตำแหน่งตรงนี้ เจ็ด เจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบนะครับสิบ มันก็คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สูตรที่สองได้ออกมาแล้วนะครับก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามตรงนี้ สูตรที่ สองนะครับ ต่อไปก็คือ สูตรที่สามเป็นสูตร วิ่งนะครับสูตรที่สาม สูตรที่สามตำแหน่งที่ใช้มาบวกกันนะครับก็คือตรงนี้ เจ็ด บวกเก้า เจ็ดบวกเก้านะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สิบหก สิบหกมันก็คือหก หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ดอ่ะ สูตรที่สามได้ออกมาแล้วก็คือหก กับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ด สูตรที่สาม อ่ะ ทีนี้นะครับพอได้ทั้งสามสูตรแล้วใช่ไหมครับ ก็เหมือนเดิมครับเอามาจับคู่นะครับก็คือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งคำนวณได้หก หก เจ็ด แปด อันนี้มันต้องเป็น แปดนะ หก เจ็ด แปด โอเคนี่ผมพิมพ์ผิดนะครับโทษที แปดศูนย์ แปดหนึ่ง นะครับ สูตรแรกได้หก เจ็ด แปด เท่านี้นะครับสูตรแรก สูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอันนี้ สูตรที่สามได้ หกกับเจ็ดอันนี้นะครับอ่ะ ก็เหมือนเดิมเอาสูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สองก็คือตรงนี้ จับคู่ ออกมาได้ สิบสองชุดใช่ไหมครับ ก็ จับออกมาได้สิบสองชุดตรงนี้ กรอบสีแดงๆนะครับ สเต็ปต่อไปก็คือนะครับ เอา สูตรที่สามก็คือหกกับเจ็ดเนี่ยนะครับ มาคัดเลขอีกทีนึงตัวแรกคือหก หกก็คือชุดนี้ไฮไลท์ไว้ เจ็ด ชุดนี้ นะครับ ก็แปลว่างวดนี้นะครับ มันเด่นทั้งหมดเนี่ย แปดชุด ด้วยกันนะครับเด่นหกกับเจ็ดนะครับ ตรงที่ไฮไลท์ไฮไลท์ไว้นะครับก็คือแปดชุดนะครับส่วนตรงที่ไม่ไม่ไฮไลท์ไม่ไม่ไฮไลท์ก็คือชุดที่มันไม่เด่นนะครับ ก็เอามันมาเขียนใหม่ เรียบเรียงตัวเลขใหม่นะครับ อ่ะนะครับก็ได้ตามนี้นะครับ ชุดเน้นในงวดนี้นะครับก็คือชุดที่ไฮไลท์ไฮไลท์ไว้นะครับก็คือชุด ตรงนี้นะครับ อันนี้คือชุดเน้นในงวดนี้นะครับ คือตรงนี้นะครับ แปะชุดนี้นะครับ นะ ก็ <coughs> เอามาเขียนใหม่นะครับ ชุดเน้น แปะชุดนี้ นะครับ แล้วก็เลขรอง โอเคนะครับก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ อ ชอบชุดไหนครับก็เลือกเอานะครับถ้าชอบที่ ชุดติดหกก็คือ แถวนี้ ใครชอบที่ชุดที่ติดหกนะครับ ใครชอบที่ชุดที่ติดเจ็ดก็คือแถวนี้ นะครับก็ เลือกเอานะครับว่าชอบ ตัวไหนนะครับ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวจากการคำนวณนะครับงวดนี้ ชอบเลข นะครับชอบเลขนี้นะครับเลขนี้แถวไหนก็จะมีแค่แถวเดียวก็คือ นะครับ แถวนี้ใช่ไหม ที่ติดหก ใช่ไหมครับ อ่ะโอเคนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับวิ่งรูดนะครับ ได้หก หกกับเจ็ดวันนี้นะครับอ่ะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ย แคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะ ไปต่อกันที่แนวทางดั้งเดิมของเรากันนะครับ แนวทางดั้งเดิมนะครับก็งวดที่แล้วนะครับก็เข้านะ เข้าเฉพาะเลขวิ่งรูดนะครับ แต่ว่าเลขเจาะสองตัวก็ หลุดนะครับงวดที่แล้ว โอเคนะครับก็ ทีนี้มาดูแนวทางดั้งเดิมของเรานะครับในวันนี้นะก็ วันที่สิบเอ็ดวันพุธนะครับ ชุดเน้นงวดนี้นะครับ ก็ แปะชุดนี้นะครับ วิ่งรูดวันนี้ให้เป็น สาม กับเก้า เลขกัน นะครับ สามตัวบน เลขวินสี่ตัว ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแนวทางดั้งเดิมนะครับ ทีนี้ เอ่อ มาดูนะครับ ตัวเลขที่ผมชอบส่วนตัวในวันนี้นะครับ ย้ำนะครับว่าตัวเลขที่ชอบส่วนตัวนะ เริ่มจากเลขวิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดวันนี้ผมชอบเลข เก้า นะครับ ชอบเลขเก้านะครับ ส่วนเลขชุดเน้นสองตัวนะครับ ก็คือใน ในนี้นะครับ ก็คือ สามเก้า แน่ๆละตัวหนึ่ง สามเก้า สามหก นะครับ จะมาตัวเดิมหรือเปล่า ไม่แน่นะครับ เพราะว่าวันนี้ชอบมากก็คือ สามเก้า สามหก นะครับ สองชุดนี้ผมชอบมากวันนี้นะครับ แล้วก็เลขเบิ้ล เก้าเก้า หกหก หกเก้า นะครับ สามห้า นะครับ อ่ะ ตรงที่ไฮไลท์ในวันนี้นะครับ คือชุดตัวเลขที่ผมชอบมากในวันนี้นะครับ ส่วน ส่วนหนึ่ง หนึ่งห้า กับ หนึ่งสอง ก็ชอบนะครับ ก็จะติดไปสักนิดๆหน่อยๆนะครับ สองตัวนี้นะ <coughs> อ่ะ ต่อมา สองตัวไปแล้วนะครับ ต่อมาก็คือเลขสามตัวบนนะครับ สามตัวบนที่ชอบส่วนตัว ก็คือชุดที่ติดเก้านะครับ แล้วก็ ศูนย์ สามหก วันนี้ชอบ หก ชุดนี้นะครับ เลขวินชอบ หก ชุดนี้นะครับ โดยเฉพาะชุดนี้ชอบเลขเออที่มันติดเบิ้ลก็คือ เก้าสามเก้า หกสามเก้า นะครับ แล้วก็นี่ ห้าสามเก้า นะครับ สามชุดนี้วันนี้นะครับชอบเป็นพิเศษนะครับ อ่า ต่อมาก็คือ สามตัวบนนะครับ เอ้ยไม่ใช่สามตัวบน เลขวินสี่ตัว วินสี่ตัวชอบชุดนี้ เบิ้ล ห้าห้า สามเก้า นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวเลขนะครับ อ่า ก็ถ้าใครจะตามแนวทางดั้งเดิมเนี่ยก็นะครับ ตามได้นะครับในวันนี้นะ อ่า เพราะว่าส่วนตัวในวันนี้นะครับ ก็คิดว่าโอกาสที่จะมาตัวเลขหวยลาวพัฒนาที่จะมาในวันนี้ในแนวทางดั้งเดิมเนี่ย โอกาสที่จะมาเนี่ยสูงนะครับ แต่ว่า ประเด็นคืออยู่ว่ามันจะมาเป็นตำแหน่งที่เรา ต้องการหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะจบคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับลาวพัฒนานะครับ ส่วนตัวนะครับก็ หวยลาวพัฒนาในวันนี้เนี่ยคิดว่ามีสามตัวนี้แน่ๆ นะครับ อ่า นะครับ ส่วนตัวนะคิดว่า หวยลาวเนี่ยสามตัวนี้เนี่ยมีแน่ๆนะครับ แต่ว่ามันจะไปอยู่ตำแหน่งไหนแค่นั้นเองนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนก็จะมี ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คลิปนี้ก็ จบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็ค่อย มาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ